ระหว่างที่ช้างถูกพาเดินผ่านจุดสักการะ เป็นพื้นที่ที่ทุกคนต้องหยุดกราบ แม้กระทั่งช้างเองก็ต้องทำตาม ช้างจึงต้องวางอาหารที่ถืออยู่ลงก่อน เพื่อทำตามพิธีตามธรรมเนียม แต่จุดที่อยากให้ทุกคนจับตาดูคือ ตอนที่ช้างกำลังจะนั่งลง เพราะช้างของเราตัวใหญ่ เคลื่อนไหวช้าเป็นธรรมดา กว่าจะจัดระเบียบท่าทางได้ ก็ต้องค่อยๆ แต่ทันทีที่ช้างกำลังจะนั่ง ควาญใช้หอกจิ้มไปที่ขาแบบไม่ลังเล เพียงเพื่อให้เขารีบขยับให้เร็วขึ้น ถามจริงๆ นะคะ นี่คือเรื่องปกติที่ทำกันเป็นประจำหรือ เพราะถ้าบอกว่าฝึกผ่านมากี่ปีก็ต้องรู้ท่าแล้ว แต่ถ้ายังต้องจิ้มแบบนี้ทุกครั้ง นั่นคือความเคยชิน ไม่ใช่การฝึก เหมือนมนุษย์นั่นแหละค่ะ โดนของแหลมๆ จิ้มก็ต้องสะดุ้ง ความเจ็บมันบังคับให้ต้องเชื่อฟัง ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความเมตตาเลยสักนิด แล้วยิ่งดูในคลิป ขาหลังของช้างถูกล่ามโซ่ทั้งสองขา ทั้งที่นี่ไม่ใช่งานพิธี ไม่ได้มีความจำเป็นต้องตรึงตัวไว้ขนาดนั้น ก็เลยอดสงสัยไม่ได้เลยว่าทำไมต้องล่ามเขาแบบนั้นทุกวัน กลัวอะไรกับสัตว์ที่เชื่องและทำตามคำสั่งอยู่แล้ว หรือความเคยชินนี่เองที่กลายเป็นกรอบความคิดว่าช้างต้องถูกล่าม ต้องถูกบังคับ ต้องถูกควบคุมด้วยความเจ็บปวด ในเมื่อเขาเกิดมาเป็นสัตว์เขาทำได้ แค่นี้ก็ถือว่ามหัศจรรย์มากแล้ว แต่สิ่งที่มนุษย์ควรทำก็คือ อย่าเอาความเจ็บปวดไปทับบนความภักดีของเขาเลย เพราะความจงรักภักดีของช้างไม่ควรต้องแลกกับโซ่หรือปลายหอก